สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุคนเด้อบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยหนาบวมแห้งเลย กินส้มกินเค็มแล้วบวมว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเจอกับสาวกึมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ในวันหยังมื้อนี้สไลด์
โอ้ย ลืมมือลืมเว้น
แม่น
วันศุกร์ วันที่30
ที่30แล้วบ่มื้อนี้
อืม
พอดีว่ากำลังสิไปส่งบ่าวพอมีพี่น้อย
ส่งอันนี้ให้โรงพยาบาล
กำลังสิลงไปส่งบ่าวพอมีสิเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นว่า กะ
ลืมส่งบิลบ่ได้ลง
จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้น้องไล่ก็ไปตัดยอดพี่น้องจ่ายเงินเพิ่น 10,000 บาทติดหนี้เพิ่น ยังเท่าใดสไลด์บัดนี้
จักยังบ่ฮู้เดี๋ยวไปถามโรงพยาบาลเพราะว่าเพิ่นเอาแบบตัดยอด10,000แล้วนะเพิ่นบ่ได้เอาแบบอัน รายละเอียดมาให้เด้
ถ้าสมมุติเราตัดยอดเพิ่น5,000สิได้บ่
จักต้องบอกเพิ่น
แล้วก็มีอันทางอัน
คันมันบ่มีก็จำเป็น
มีทางอันนาพระอาจารย์เนาะคนนั้น ทางเสาไลบ่เสาไล พระอาจารย์บ้านไหนมาขอบคุณเพิ่นมาจาก
แม่น บ้านในบ้านนั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึง ส่งอันนี้ให้ โรงพยาบาลก่อน กำลังคิดพอ
เพียงบ่ส่งแต่วานนี่
อันส่งแล้วบิลเมื่อวานนี้ แล้วก็บิลเมื่อก่อนนี่ที่ว่าป้าพอมีเพิ่นไปอันนี้เด้
จ่ายเงินเรื่อยๆพี่น้อย ว่านนี่ก็มีพี่ใจดีเนาะฝากเงินมาซอย น้องพิมพ์ 1,000 บาทขอบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นเนาะโทรมาให้กำลังแรงใจตลอด แล้วก็1,000ซื้อชากาแฟแล้วแต่ซอกึมเพิ่นบาท ก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นก็เคยเป็นพยาบาลมาก่อนเกษียณแหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตก็ สบายดีเพิ่นมีแต่เที่ยวแต่หลิ้นแต่กินเนาะ เห็นอันซอพิมพ์เพิ่นอีตน กะซอยเรือมาขอบคุณหลายๆเนาะกะ <coughs> มีชาวไร่กะกลับเมื่อบ้านก็มีอาจารย์มีพระทางบ้านเพิ่น ซอยเรือมาเนาะพี่น้อง อาจารย์อิหยังไรวัดป่า
วัดป่าเลไล บ้านตะติ้ว
เอาขอบคุณเพิ่นมาเจ้า วัด
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะวัดป่าเลไลบ้านตะติ้วก็ใกล้ๆบ้านอันขะน้อยหั่นแหละก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่ามาซอยเหลือค่ายาน้องพิมพ์ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เพิ่นเขียนบริจาค 3,000 บาท
เพิ่นบ่ได้มาอันนี้ดอกเพิ่นให้แม่ไว้ก่อนตั้งแต่เฮาสิเมื่อแล้วก็ยังบ่ได้แกะเนาะแม่เพิ่นก็บ่ทันได้แกะก็ เอามาไว้ว่าอันมาให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งนำว่า
โอ้พี่น้องไอ้คอยเพิ่นได้ บุญกุศลนำกันหลายๆเนาะแล้วก็ไปอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อพระอาจารย์เด้
โดย เห็นแม่เพิ่นว่ามีเงินแน่แล้วก็มีหมอนมีอีหยังแน่ล่ะเพิ่นว่าโดยก็บ่ได้ถามเนาะเมื่อฮอดกัน
เพิ่นเอามาให้เนาะ
บ่ได้อยู่บ้านนะมีแต่ว่ามาฮอดแล้วก็แม่เพิ่นก็เอาซองมาให้ก็ว่าเอามาเดี๋ยวไปแกะพร้อมกันกับเอื้อย
วัดป่า พระบางเลไลโอเนาะ เพิ่นมีอีหยังในอยู่หาอะไรแบบมีอยู่จากพระจากคนพระจากองค์
จักเดแต่ก่อนก็หลายอยู่ไดหลายองค์เพิ่นเพิ่งมาสร้างใหม่หว่างปี 2 ปีนี่ล่ะ
คนบ้านใด
พูดเพิ่นอยู่ทางไสบุ เพิ่นลงมาไอ้พัฒนาเนาะเพิ่นแต่กี้มันบ่ได้เป็นวัดได้อยู่หั่นเอื้อยเป็นโศกเป็นอันนี้เป็น ไร่นาตะกร้าซื่อๆแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาสร้างวัด
โอ้
แล้วก็เจริญแน่แหละกระทางคอนกรีตเห็นบ่ทางไอ้ที่เพิ่นเทอัน ขึ้นไปหั่นล่ะ ทางสุดแม่น
ข้อยก็ว่าอยู่เอ้า คือบ่เทเบิดอันนี้ <laughs> หนวดปลา
อยู่หั่นน่ะก็สิเทส่ำนั้นน่ะมันทางมันเปื้อนแฮงหั้นนะ ยามหน้าแล ไปซุกรถหลายอยู่หั่นน่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้อันบ่ให้มันเปื้อนเพิ่นว่า แต่กี้ก็เจ้าว่าโอ้ยตื่นอันค่ำมานี่เลิกเดือนก็ได้มันซุกรถซอยอัน กะเจ้าเนาะเพราะว่าหนทางแม่นบ่คนในบ้านแหละ
พระหะบ่
บัดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยอัน สร้างอันถนนหนทางให้มันดีพอได้อัน ข้ามไปเพราะว่าหนทางตอนนั้นมันเป็นนาอันเป็นไร่นา
อยู่กับสไลด์ อยู่กับสไลด์กินแต่ตำมะฮุงเพิ่นมาหนาจนบวมเบิ
<laughs> แก้มบวมเนาะ
ดกินแต่ตำมะฮุงจนป่องเลย
พากันอืด
กินตำมะฮุงเลยแล้วผู้หญิงเขานี่บวมเลยแล้วพี่น้องเอ้ย อันเมื่อวานจะไปเยี่ยมซอพิมพ์ไปในอาการเขาก็บ่รอดน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่แต่เพิ่นก็
แก้มบวมแก้มเด้ง อาการก็ดีเนาะ
เห็นนวดแข้งนวดขาเป็นได
อ้าวยังว่าขึ้นไปพู้ยบัดนั้นเฮาเว้ากันว่าอันกินอันอาหารน่ะเนาะเพิ่นอยู่โรงพยาบาลเพิ่นยังตำบักถั่วให้กินเลยเพิ่นก็กินแซ่บเพิ่นว่า
ท่านหมออัน
แม่น
พยาบาลพี่น้องตำบักถั่วมาให้แล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีหยังอีก
โดย ตำบักถั่ว ปิ้งปลาบ่ เมื่อวาน
เพิ่นเฮ็ด
ขึ้นไปโหว่าคือได้กินของแซ่บแท้แซ่บได้เพิ่นว่า
แบบว่า
โอ้
หมอเพิ่นก็เริ่มแบบว่าโภชนาการเพิ่นก็ลองให้กินไปเล็กๆน้อยๆเนาะ
คือได้ แม่น
แบบจากอาหารอ่อนมาเป็นอาหารแข็งเพราะว่าเพื่อว่า นางกลับมาอยู่บ้านใช้ชีวิตนางก็สิได้กินแบบลำไส้ปกติบ่
บ่ก็คิดว่าเอ้าเพิ่นไปสั่งให้เพิ่นได้ซื้อตำบักถั่วมาให้กินเอ้ยกิน เสียงเพิ่นว่าก็โรงพยาบาลแล้วเฮ็ดให้กินเพิ่นว่า ว่านึกว่าไปหาลักซื้อกินโว้ยเซาเด้อเอ้ย
แต่ว่าเขาว่าหน้าเราสดใสเนาะแจ่มใสเนาะหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสหลายกว่าเก่า
แม่น
เป็นตาสิได้ออกไวอยู่บ่จ้ะวะ
ก็สิออกไว้ดอกเมื่อวานนี่ก็สระผมให้สระผมให้บ่ได้ไปนอนอันสระเด้ก้มให้เอื้อยสระให้ กันเอื้อยยังคิดว่าโอ้ยก้มลงจังซี่บ่ย้านอันเป็นวินบ่เอื้อยว่าบ่เพิ่นว่าบ่เป็นดอก แล้วก็สระให้แล้วก็จังได้ออกมา
ระวังเด้แต่ว่าแต่บ่เป็นมันบึบประเดียวเด้
แม่น
น้ำทางข้างเขาก็บ่ได้เบิ่งเขาไปเยี่ยมแล้วอยู่เขาก็บ่ได้เบิ่ง เห็นเพิ่นนั่งอยู่ก็บ่ได้
บ่ได้ออกบ่ออกว่าหลายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมันก็ลดลงแน่แล้วเพราะว่าแผลมันก็แห้งเนาะแผลแห้งแล้วเพิ่นก็ไปดูดน้ำออกหั้นเดะมันก็บ่มีขังแน่ละ มันเริ่มบ่มีหลายแล้ว
อ๋อลุ้นเด้อพี่น้องลุ้นภาวนาอยากให้ทับทิมเนาะออกแล้วได้ออกจากโรงพยาบาลแต่ว่าก็แล้วแต่คุณหมอเพิ่นสิอนุญาตเฮาก็บ่ได้ว่าอยาก
อืม
เมื่อก่อนหรือหยังดอกเพราะว่าเพิ่นพาเฮ็ดมาส่ำนี้แล้วรักษามาส่ำนี้ก็ดีหลายแล้วก็ให้มัน แบบว่ากลับเมื่อบ้านก็ให้มันดีมันเซาคักๆมันจั่งบ่ติดเชื้อเนาะ เพิ่นก็มาบอกก็เบิ่งไปนำกันแหละพี่น้องจักสิจั่งใดดอก จั่งสิอันนั้น จั่งสิอัน เขาเอิ้นว่าจั่งใด ดีหายขาดเลยนะพี่น้อง
ก็อยากให้หายขาดเนาะ
แม่น
สิได้เมือบ้าน
คือเว้าแล้วแบบมันเป็นมาหลายปีมันกดทับหลาย
คันว่าสิเมือก่อนโลดก็ ยังห่วงเนาะเพราะว่าอาการก็ยังบ่ค่อยปกตินะ
โอ้ยบ่กล้าเมื่อดอกว่าให้เมื่อก่อนเว้าไปซื่อๆลางเทื่อก็ได้ แต่เฮาก็อยู่ไปนี่แหละเพราะว่า
อยู่จนหมออนุญาตให้เมือพู้นแหล้วเนาะ
แม่น แบบว่ามันสิ เป็นจั่งใดก็ลงคือเพิ่นเว้าเลยว่าเฮาลงทุนมาหลายมาโดนพี่น้องเอ้ยลงทุนเหื่อยแรงกายแรงใจเงินทองพี่น้อง FC ฝากมาก็หลายพี่น้องเอ้ย มันก็สิต้องไปเรื่อยๆหั้นแหละ สิคืออยู่นี่ก็มีหยังกินหยังก็กินไปอยู่ไปบ่ได้ อะหยังดอกพี่น้อง ก็คือภาวนาแต่ว่าให้นางหายเซาไวๆก็คือบางเทื่อก็แต่คือซุมื้อนี้ก็
โดย
อิหยังก็จะว่าเพิ่นใช้ยาคันเวลาเพิ่นใช้ยาแล้วมันอยากเมื่อยเนาะเปลี่ยนยาเปลี่ยนหยังแล้วมันก็สิปึบไปปึบมานะ
แม่น แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ค่อยใส่ใส่แต่ตอนเช้ากับรอบแลงหั้นนะ
ใช้ยาบ่หลายบ่
แม่น
เออเพิ่นว่ายาก็ลดลงหลายอยู่เลยพี่น้อง ดีใจเลยเป็นข่าวดีข่าวดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ข่าวดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าป๊าดโต
ลดลงหลายแล้วก็ใส่เป็นเวลาเนาะแต่ก่อนยังว่าใส่ตลอด24ชั่วโมง อันนี้ก็เปลี่ยนเวลา
แต่ว่าเพิ่นว่าหยังก็ว่านี่ยาลิ่มเลือดต้องได้ใช้ตลอดชีวิตบ่
ยาลิ่มเลือดน่ะต้องได้ใส่น่าจะได้ใส่ตลอดชีวิตหรือจั่งใดถ้าเบิ่ง
โอ้เพราะ
เพราะว่าร่างกายเพิ่นยังบ่อันนี้เดะ
คันบ่ใช้ยาลิ่มเลือดมันเป็นจั่งใดก็สไล
มันก็สิอุดตันคือเก่าหั้นแหละ
อุดตันบ่อนใดบัดนี้
เลือดก้อนหั้นเดะเลือดก้อนมันก็ไปอุดตันลำไส้
เออลำไส้มันสิตันอีกสิได้ผ่าใหม่สิเนาะ
แม่ แม่นมันก็สิเน่าถ้าเราบ่ใช้นะ
โอ้
หรือเพิ่นสิให้กินก็ยังบ่รู้หั้นนะเดี๋ยวเพิ่นไปปรึกษากันก่อนเนาะเห็นน้องเว้ามาจั่งซั้นเนาะ
อืม
แต่ก็รอเบิ่งรอติดตามต่อไป
ซับซ้อนหลายอย่างเนาะ
เอ้าเอื้อยก็ยังว่าฮ้วยอย่าบอกเด้อว่าอันสิได้เที่ยวมาอันหาหมออยู่ผู้อันเทื่อ
อืม
ผู้รอบคันแนวนั้นก็บ่เมือเท่านั้นแหล้วหาเฮ็ดงานแถวนี้ก็อยู่ ยามฮอดอัน ใส่ยาก็ไปใส่เท่านั้นแหล้ว
ค่ะสมมุติว่าเราออกคักจากโรงพยาบาลเนาะต้องเฮ็ดงานแถวนี้เนาะ
แม่น
มันจั่งบ่ได้เที่ยว
เบิ่งก่อนว่าหมอเพิ่นสินัดจั่งใดเนาะคันเพิ่นนัด ไว้กันบ่อยากเมือเพิ่นเลยเว้าหยังหลายก็สิพาเมืออยู่พาเมือหาแม่หาน้องหาอันนี้ก่อนเนาะ
หรือว่าเพิ่นสินัด3 เดือน9 เดือน6 เดือนบ่
จักเอาเบิ่งก่อน
แบบเพิ่นวางยากินยาหยังให้เฮาแล้วก็
แต่แรกๆเพิ่นก็สินัดไว้อยู่หั้นเนาะ
นัดที่เนาะ นัดที่
เพิ่นก็สินัดเร็วแน่
เขายันนัดที่แรกๆแล้วโดนๆไปอาการเริ่มปกติก็นัดห่างๆห่างๆนะพี่น้องซาเซากึมคิด จักสิแม่นบ่แม่น ซาเฮากินยากับโรงพยาบาลก็ว่าซั่นได้ต้องนัดที่ๆนะพี่น้องแล้วแล้วบ่พามีเนาะ อัดคลิปได้อยู่เบิ่งนะกันพี่น้อง
สวยแหน่เพิ่นสิทันรถอยู่บ่เด้
เปิดคลิปลงมานั่งโอเคโอเคปะ
ไป
โอเคกำลังลงไปไปลงไปหาพามีพี่น้อง ไปเปิดคลิปลงมาเลยถ่าอยู่เพิ่นว่า สิไปส่งเพิ่นจะค้นส่งสิมาร้องเพลง นักหูนักตาพี่น้อง
เอ้า
เฮ้ยบ่ให้แว่นตาสาวแถวนะคุณเด้อพี่น้อง
เด้นี่
ใช่
นี่ในกระเป๋ากระเป๋า
บ่ได้เห็นเด้อพี่น้อง บ่นอนผู้สาวสองสาว ถ่ายให้ไปเห็นบัดบรรยากาศนี่บ่อยากตัดดอกพี่น้องสิได้ฮู้เฮ็ดอยู่จังไดกินจังได โอ้ยคือพี่ใจดีไปแล้วเนาะ ได้ฝึกตัวเองความลำบากเป็นยังไงอยู่อดทน ลำบากแบบสบายใจมีความสุขนะพี่น้องบ่ได้ว่าลำบากลำบนเด้ ลำบากแบบ ว่าได้ใช้ความอดทนความพยายามเสียสละ เป็นการสั่งบุญสั่งกุศลให้จิตใจตัวเองเนาะอดทน <laughs> บาเขามีเพิ่นถ่ายอยู่ลุม แต่คันได้เข้าไปอันหาสพิมพ์กะ เดี๋ยวสิถ่ายน้อยหนึ่งจัก2 นาทีมาให้ FC เบิ่งเนาะ อาการเพิ่นแต่ละมื้อ บ่ได้ถ่ายนานพี่น้องแต่ว่าถ่าย ให้เห็นโตเพิ่นนั่นแหละ ลงมาถ่ายอยู่ลุมเลย
สบายดี
สบายดีป่ะพามี
สบายดีพี่น้องเด้อ
ใช่บ่เท่ซะ
ประเทศไปแลกเหรียญ
ได้ให้ยังน่ะ
เฮามีเหรียญแหละเฮาเมื่อบ้านเฮาซื้อบ่ได้เด้
เอาแรกให้ยังสิมาอยู่แม่นติ
บ่ข้อยอยากซื้ออันแบบซื้อน้ำซื้อหยังหั้นนะมันมีประมาณ20 30
<laughs> มันยังน่ะ
<laughs>
แรกเรียนไม่ได้เขาบ่เข้าใจบ่พามีนะ
เอามีเงินเหรียญเลยอยากไปแลกเอาเงินนี่นะเงินบาทเงินเจี้ยนี่นะเงิน
มันเป็นใบฮะ
แม่นสบายดีสาวไลี
สบายด
เอาแลกมันก็ได้ยุด
โอ้สิเมื่อโดนแต่ว่าคือเก็บเสื้อผ้ามาหลาย
เอาเมื่อนำแน่
ซื้ออัน แรกตอนนี้ฮะอันอีสังเกาะ เพื่อจะเมื่อซื้อกินน้ำทางมันสิบ่เบิดบ่
มันบ่ได้หลายนะประมาณ100 บาท200
โอ้ย200ให้คือมันสิบ่มาเลยไปแลกเบิดสั่งเป็นแท้เนาะ
มาแล้ว เครื่องยังหลายอยู่ในห้องก็เอาเมือนำ
เมื่อจักมื้อ
ประมาณ3 มื้อ 2-3 มื้อ
2-3 มื้อ
เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ
อันนมอีกกล่องหนึ่งอยู่ไส
อยู่ในห้อง
บ่ บ่เทอยู่หั่นอยู่
ลงมาแล้ว
นี่ไปเอามาไว้เด้อย่างมันเบิดเดือนก่อน สิเบิดแล้วเด้ กินให้ว่าเป็นหยังกินนมอยู่คิดว่าจะกินข้าวหลาย
อืม ก็แม่นแหละนมเป็นวิตามินเนาะ
กินข้าวแซ่บเนาะ
เออกินข้าวแซ่บ ส้มกินยามเช้ายามแลง
สิแดด
แต่แรกหึงแท้นี่ เออไปสตาร์ทรถถ่าก่อนซะปะ เอาเครื่องขึ้นรถเฮา โอ้พี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนเด้อมื้อนี้พวกเนี้ย
เพิ่นไปเอานมก่อนไปเลย
ถึงผ้าก็ครึมๆแต่ว่ากะมีเมฆเนาะ
เปิดมากันยังอยู่ดอกนมนะ
นักแล้วมันก่อนเลย
เออนะ
มันสิเบิดเลย
ตั้งกินเด้
โอ้โห
เนาะ
กล้าขึ้นเลย
ให้สไลด์ไปเอาเองเอาแจให้แล้ว
เออเอามาโลดเอามาเจ้าข่อยลักเก็บของ
ให้สไลด์ปัดห้องถูห้องให้ไปเอาให้แล้วโลดฮะ เอาได้ให้หมูให้เพื่อนสหายเตียงเดียวมากัดเตียงได้ สกุมซื้อจ้องพี่น้องจ้องบางนารถคักเลือดสแมนเตน ซื้อมาแต่ลาว เบิ่งสิเอาออกให้ก่อน
อ๋อ
เอา จับให้บ่
ค่อยเปิดอยู่
เออจะเอาอะไรก็ได้ เดี๋ยวบอกว่าพี่มานั่งข้างนี่ก็ได้เขาถอยรถกับแป๊บนึง
ทางไหน
เอาถอยรถเจ้าไม่เป็นนางหนาบ่
เค พี่น้องเอ้ยเนาะกลับปะแล้วบาดนี้ อีก2-3 มื้อ
ตั้งว่าเด็กอันนี้เนาะ
<laughs> อ่ะจับให้เซากึมแหน่ คืออยู่บ่เซาไลเป็นยูทูบเบอร์นี่
แม่นบ่ คือบ่คือก็ลองเบิ่งแหละ
เอ้ยยังไม่ลงมาบ่
ยัง ไปส่งบ่าวพามี อยู่บขส.
เอาจ้องมันกั้งหน้ารถของทั่วไทยเนี่ยคือบ่ฮ้อนไปเลย มันกันความฮ้อนอยู่ได้ จะกดแหละ
กดละ
กำลังว่าสิคมไปให้พี่คมมาเอาเบียร์ลืมว่าสไลด์ต้องไปนอนอยู่พุ่นแล้วค่ะวันนี้นะ
เออเพิ่นใส่บาตรนี่
สงสัยสูอย่างนั้น
มื้อใดเอื้อย มื้ออื่นบ่
เป็นหยัง
สงสัยฝนตกถึกรถข่อยไปจัก
แม่นบ่มื้ออื่นบ่
ตรงแต่ว่านี่ข่อยเอากระแวนลงแล้วมันฝนมันย่อยเขาเลยอะ
ถึกแว่นบ่
มันอันมันเข่าลูก
มาเลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายดี
วิงเวียน <laughs> วิงเวียน
นี่
เอาไว้ก่อน
บ้านนี่เขานั่งกินอัน สไลด์เลยกับต้มทำความสะอาดเจ้าไปแล้วเราปัดไปทูค่ะเขามาสั่งอันไม่ทูเพื่อนแน่อัน ช้อปปี้อยู่100 กว่าบาทมาไปทูห้อง
เปิดฝนสิห้ามจุข่อยบ่นี่เนาะ
จักเด็กแบบมีคนตกแห้งในมือข่อยเหมือน
อะไรเป็นยูทูบเบอร์เนาะบัดนี้เนาะ คือแท้นี่ ต้องสไลด์สไลด์พาหลอก
คืออยู่บ่
สไลด์ใจดี ว่าเอาสไลด์ค่ะเรา
เออ แม่นตลอดก็
ใจดีจะเราหมักยิ้มแล้วหมักหายใคร
กินเลย
เนาะ
ยิ้มตลอดสไลด์
สไลด์ยิ้มหวานวะ
เอาไปตั้ง
ไม่ได้กินกับกินหน่อยนะเนาะ
ตั้งชื่อ ก็ตั้งชื่อ YouTube ซุมเจ้าสิตั้งชื่อให้ข่อยได้ไดบ่
ว่าไปหาจักไป สไลด์สไลด์สไลด์จะเช็ด ไปดับสะกึ่มบ่
โอ้ไปน้ำเบิดนั่นแหละไปน้ำซุมเจ้าไปน้ำเบิด
มาเป็นนางเอกมิวสิกแห่บาฮอมี่
สไลด์ปากทรงเนาะ
สาวไลบ้านน้องเมกก็เอาละ
จะกินข้าวแล้ว
เพราะว่าอยู่ปักอยู่น้องเมก
ยังแหละไปบอกไปยิน
กินข้าวอยู่ใส่ คิดว่าน้ำมันบ่มีห่านก๋วยเตี๋ยวนะ หรือบ่แซ่บ
ไปอยู่ไปเข้าห้องน้ำเลย
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือสิมันจั่งแซ่บ
มันมีสบเรือ พูดอยู่พุ่นบ่มีพาไปกินไหม FC พาไปกินเป็นแม่หักอะเนาะ
แซ่บเลย
ห่านนะก็แซ่บเลย
อยู่ไส อยู่โลตัสพุ่นบ่
เจ้ายังบ่เคยกินสไลด์กายโลตัสไปบ่บ่มี
แม่น
เดี๋ยวมื้อหน้าเขาพาจะไปกินจะสไลด์
อยากอยู่อยากกินแซ่บๆเบิ่งจักบาด
เข้มข้น
คือสิเงาเนาะจุเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ
เงาเงา
ไปหลายมื้อหลายก็เหงาแล้วเนาะ
ประมาณ2-3มื้อเพื่อสิหาแนวมาต้อนเจ้าเด้
โอ้โห
ไปหาแกงหน่อไม้อีกเด้อว่าเขามีแซ่บเลย
สิหาหยังเนาะบัดนี้
คุณจิโร่มาตอนนี้เด้อ
แมงกิรอเด้อ
จุจิโร่เด้อนี่เด้อตำแจ่วจิโร่มาตอน
เจ้าเจ้าว่าเจ้าสิป่นเนาะเจ้าก็ป่นมาสู่กินได้บัด
แสฟิตมาเนาะ
แม่น
ป่นจิรอ
มาฮอดก็มาอุ่นเอาก็ได้ตั่วหม้อเอื้อยเพิ่นก็มี
อยู่ลายมือก็สิได้หน่อไม้ไล่ได้ไปหาหน่อไม้
เจ้าฮะ
บ้านเฮามันก็มีแต่นี่เนาะอาหารถ้าสิหาหยังมามันแบบ
แซ่บแห้งอันนี้บามีมาสุกินมานะต้มน้ำไหม้บามีเจ้ามากินขวดกิน
ป่นจิหล่อแล้วต้มหน่อไม้เนาะ แจ่วกะปิเพิ่นน่ะแซ่บเดะ
แซ่บอะไร คุยว่าสัน
ตำแจ่วกะปิแซ่บเด้อว่าพอมี
ปน้ำลายไหล
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
สร้างย่องให้เจ้าเนาะ
เอ้าสิญ้องหยังก็อีหลีเนาะ
อยู่บนไหนอัน ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ปั๊มน้ำมันเลย
คือสิมีเราเขากินมากับครัวพี่คมเนาะ
นอนบ่หลับบ่
นอนบ่หลับเดือนสิมา นอนโหดงูว่าอารมณ์ใบทองมันเกิด
แม่นบ่จัก <laughs> ข่อยก็ยังนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่นะ
ดูไวทอง
เป็นอันบ่ม่วนแต่ในใจอยากหาย
อะไรก็ไวทองบ่
<laughs> สงสัย
เจ้ามาใส่นี่ก็ได้มันบาทเจ้าสิไปใส่อยู่เฮือนบ้านนิคมบ่
โดย
แลอยู่ดีมีแฮงแล้วใส่บาตรผู้ใดพี่น้องเอ้ยเดือนเก้า
ไอ้เจ้าใส่บาตรเจ้าสิมาบ่
แม่น
ก็พอดีเนาะถึงจังหวะใส่บาตรพอดีเนาะ
บ่เมื่อทำบุญก่อนสไลด์ สไลด์ก็ใส่อยู่พี่ก็ได้
โดย
เราจะได้ทำบุญเนาะเดือนเก้า
พอเข่ายังเขาเอิ้นว่าเขามี
เขา
เขาประดับดิน
ประดับดินบ่ เขาตะบิดข้าวสากบ่
เดือน10เขาสาก
โอ้
เดือน8นะเขาพรรษา
เขาพรรษาบ่นี่เขาพรรษาบ่
วันที่1นี่แหละนี่เนาะมื้ออื่นนี่แหละว่าใส่บาตรแม่นบ่
แม่น
โอ้
เขาประดับดินบ่
แม่นเขาประดับดิน
ออกพรรษาตาหายบ่บัดนี้นะ
แม่น ออกพรรษาเดือน11
มีก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะ
หาวแล้วบัด ร้านก๋วยเตี๋ยวอึดจังนะ
นี่น่ะ
ขนมนี่ก็มีคุณยังนี่
ขนมปากหม้อ
ขนมบ้าบิน
แซ่บได้บาบินอยู่นี่
แซ่บสุดๆเลยแต่มันหักหวานแต่สิอ้วนไปลง
ไปลงไทยสักกึ่มเลยสไลด์กันนะลองมือมือใหม่
เรียนมันสิสั่นนะทำไม
สัมภาษณ์สาวกึมบ่
ลงหยังอันนี้นะตุ่นตู้อันนี้เนาะ
ลงบ่
บ่ บ่อันนี่ โอ้น้ำเขาหลดก่อน พี่น้องไงไปส่งบอคามี่กับสิพาคามี่กินข้าวกินน้ำกันนะไปส่ง
ได้อยู่ได้มือกล้องกันนะสักกึ่ม
ได้บ่
ได้
ได้บ่คามี่จะออกกำลังกายเห็นดิ
ฟิตเนสบ่ ถ่ายเอาถ่ายกัน
คือแท้อันนี้เนาะ
ฮัดฮัดแล้วเอออีหลีบ่โอ้สิได้เป็นอลีบ่จักซั่นน่ะ กำลังสิย่างเป็นร้านข้าวเนาะ
บอกไปนั่งเลยเป็นยูทูบเบอร์กัน
แม่นบ่ ว่าบ่ได้ ร้านนี้เขาเคยมากินแล้วเด้เนาะ ก๋วยเตี๋ยว นี่กินเบิ่งบ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนี่แซ่บเด้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาร้านนี่
แล้วแต่ไป
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไปจับเขาเลย
ไป
กินอยู่บ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกึ่มอยู่เด้อพี่น้องเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้สาวกึ่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี